ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะได้มา บรรยายเกี่ยวกับเรื่องการให้ ว่าการให้มันจะมีอานิสงส์อย่างไร การให้ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของคนขอ การให้อะไรชื่อว่าให้เป็นสิ่งที่คนให้แล้วก็ไม่เสียดายให้ความรัก ขออะไรที่ว่าขอและคนที่ไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็เสียดายก็คือขอโทษขออภัย สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้มาพูดถึงกัน ในสังคมโลกปัจจุบันทุกวันนี้ ในสังคมโลกปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ย เรา ต้องการการให้ บ้านเมืองที่มันเดือดร้อนเพราะอะไรญาติโยม เดือดร้อนเพราะการผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จักให้อภัย ให้อภัยคือให้ความไม่มีภัยนะ เมื่อเรื่องเหล่านี้ญาติโยมเมื่อพูดถึงเรื่องเหล่านี้อยากให้เห็นเป็นตัวอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำบ้านนำเมืองเนี่ย ถ้ารู้จักให้อภัยแล้ว โลกนี้สันติสุขร่มเย็น มีครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ลูกของท่านปุโรหิต ของพระเจ้าปเสนทิโกศล ชื่อว่าอหิงสกะไปเรียนมนต์อยู่ที่เมืองตักกศิลา เรียนดีเกินไปเป็นที่อิจฉาตาร้อนของลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปใส่ร้ายป้ายสี อหิงสกะว่าเป็นชู้กับแม่ครู โอ้อาจารย์ทิสาปาโมกรับไม่ได้เอ๊ะจะเป็นจริงหรือ ไปวันหลังก็ไปแอบดูโอ้อหิงสกะเนี่ยหลังจากเลิกเรียนไปจับเส้นจับเอ็นแม่ครูดูแลเอาใจใส่ทำกับข้าวกับปลาอยู่ในบ้านอยู่สองคนเหมือนเป็นเรื่องจริง อาจารย์ทิสาปราโมกเลยหาวิธีการอาศัยอาญาแผ่นดินเนี่ยเอาโทษกฎหมายทางแผ่นดิน จะให้เป็นเครื่องตัดสินฆ่าอหิงสกะซะ ก็เลยไปลวง อหิงสกะว่าลูกรัก วิชาที่เจ้าเรียนนั้นจบแล้ว แต่พ่อเห็นว่ามนต์ชนิดหนึ่งที่ว่าพ่อยังไม่เคยให้ใคร มนต์นี้ชื่อว่าวิษณุมนต์ ถ้าใครก็ตามได้เรียน แล้วเนี่ยในพื้นชมพูทวีปนี้ไร้เทียมทานไม่มีใครเทียบทานได้ พราหมณ์เนี่ยท่านบอกว่าไม่อิ่มด้วยการเรียนมนต์ อหิงสกานี่อยากจะเรียนวิษณุมนต์ แต่ว่ามนต์อันนี้จะเรียนได้นะลูกรัก ลูกต้องไปเอาหานิ้วมือของคนมา 1,000 นิ้ว จึงจะเรียนวิษณุมนต์ได้ อหิงสกาเนี่ยเดิมทีเป็นคนว่านอนสอนง่ายเป็นสุขุมารชาติ เกิดในตระกูลสูง แต่ว่าอาศัยไปคบปาปมิตรซะคืออาจารย์ทิสาปาโมก ก็เลยในที่สุดอหิงสกะต้องไปฆ่าคนขั้นตอนแรกตัดนิ้วมือเดียวเขาทุรนทุรายเจ็บปวดมาก ก็เลยตัดเลยทำร้ายคน กลัวจะลืมก็เลยเอานิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัย แล้วมาคล้องไว้ที่คอของตนคนทั้งหลายก็เลยเรียกคนคนนี้ว่าองคุลิมานแปลว่าผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย แกฆ่าคนมาดูสิ ตั้งแต่เมืองตักกศิลามาถึงเมืองสาวัตถีนะได้999คน เหลือนิ้วเดียวเท่านั้นจะได้เรียนมนต์สักที อหิงสกะมาถึงเมืองสาวัตถี บิดาของท่านองคุลิมานก็ไปบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าโอ้ องคุลิมานเนี่ยร้ายกาจ เป็นโจรฉกาจฉกรรจ์ฆ่าคนตัดเอานิ้วมือมา จึงเรียกว่าองคุลิมานแบบนี้เอาไว้ในแผ่นดินไม่ได้ ทางพระเจ้าปเสนทิโกศลประชุมทัพเสนามาตย์ ก็ประชุมจะเกณฑ์ทหารโยธาทัพไปจับองคุลิมาน แม่ธรรมดาของหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ในญาติโยม แม่องคุลิมานเนี่ย จิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถึงยังไงลูกจะชั่วเลวทรามยังไง จิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยให้อภัยลูกเสมอ ท่านจึงเปรียบเทียบจิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ว่าเป็นพระเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ของลูก นางพรหมณีผู้เป็นมารดาเนี่ยออกแต่เช้าเลยไป บอกวิ่งไปในป่าลูกแม่ลูกองคุลิมานเจ้าจงหนีไปเถอะ บัดนี้พระเจ้าแผ่นดินเขาจะมาจับเจ้าแล้ว เขาจะมาปาจับเจ้าไปประหารชีวิต แต่พระพุทธเจ้านั้นแสดงอิทธานุภาพ อิทธาภิสังขารคือเนรมิตไม่ให้องคุลิมานได้มองเห็นแม่ตัวเอง พอถึงตอนเช้า พระพุทธเจ้าก็ตรวจดูข่ายพยาน องคุลิมานได้ไปปรากฏในข่ายพยานของพระองค์ ว่าถ้าพระองค์เสด็จไปโปรดองคุลิมานแล้วองคุลิมานจะกลับใจ แล้วก็เข้ามาบวชในทางพระพุทธศาสนา พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะอภัยโทษให้ พระองค์ทรงเห็นว่ามันเป็นเหตุที่พร้อมปัจจัย พระเจ้าปเสนทิโกศลพอถึงตอนเช้าก็เกณฑ์ทัพโยธา มาพักไว้ที่หน้าวัดพระเชตวันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าตอนเช้าพระองค์ ทรงตื่นบรรทมแล้วทรงล้างพระพักตร์นุ่งสบงทรงจีวรมีพระกรถือบาทเดินลีลาดด้วยพุทธานุภาพ เดิน2 3 9ไปถึงป่าที่องคุลิมานอาศัยอยู่ องคุลิมานได้มองเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ดีใจว่าอีกนิ้วเดียวเท่านั้นจะได้เรียนมนต์เสียที พอเห็นพระพุทธเจ้าก็ สมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน องคุลิมานปกติองคุลิมานพอแล้วว่าองคุลิมานมาแล้วเท่านั้นคนทั้งหลายก็จะหงายท้องล้มเลยเพราะความกลัว แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินตามปกติ องคุลิมานวิ่งตามพระพุทธเจ้า วิ่งตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเดินธรรมดาแต่องคุลิมานวิ่งไม่ทัน หยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าองคุลิมานเราหยุดแล้วแต่เธอสิยังไม่หยุด ตอนแรกองคุลิมานไม่ได้ตั้งใจฟัง เมื่อองคุลิมานวิ่งด้วยทางสามโยชน์นะถ้าญาติโยมได้สวดบทพาหุงโอคิตตคัตขมาติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยนะคำว่าติแปลว่าสามโยชนะก็คือสิ้นทางสามโยชน์1โยชน์ก็16กิโลถ้า3โยชน์เป็นอะไร16 3เป็น48 48กิโล องคุลิมานวิ่งไม่ออกซะแล้ว องคุลิมานว่าสมณะโกหกพระองค์บอก หยุดแล้วแต่พระองค์ยังยืนอยู่ พระพุทธเจ้าตอนนี้เห็นองคุลิมานหยุดอยู่พระองค์ก็เลยหันหลังกลับมาตรัสว่าองคุลิมาน เราหยุดแล้วจากการทำชั่ว แต่เธอสิยังไม่หยุด องคุลิมานไม่เคยฟังคำอันเป็นสัจธรรมคำของบัณฑิตที่ไหนมาก่อน พอได้ฟังพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้าว่าองคุลิมานเราหยุดแล้วจากการทำชั่ว แต่เธอสิยังไม่หยุด องคุลิมานเข้าใจ ดูสิญาติโยมคนมีปัญญาอย่างองคุลิมานเป็นปัจฉิมชาติบุคคล ได้ฟังพระพุทธเจ้าคำเดียวเท่านั้น องคุลิมานนั้นลดมานะละทิฏฐิ สลัดพวงมาลัยนิ้วมือทิ้งวางดาบกราบที่บาทมูลพระพุทธเจ้า ว่าเราเนี่ยมันใจทมิฬหินชาติฆ่ามนุษย์เป็นอันมากยังไล่ตามพระพุทธเจ้ายังว่าพระพุทธเจ้ายังไม่หยุด แต่พระพุทธเจ้าหยุดแล้วจากการทำชั่ว แต่เรานี่สิยังไม่หยุดจากการทำชั่วเท่านั้นเอง องคุลิมานเนี่ย พระพุทธเจ้าปราบด้วยพุทธานุภาพ นี่ให้วิ่งตามพระพุทธเจ้าถึง48กิโล พระพุทธเจ้าตรัสคำเดียวใช่ไหมโยม องคุลิมานเราหยุดแล้วจากการทำชั่ว แต่เธอสิยังไม่หยุดองคุลิมานฟังแล้วเข้าใจ ว่าโอ้เราเนี่ยยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ยังไปว่าพระพุทธเจ้า เมื่อโปรดเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็พาองคุลิมานเดิน2 3 9เท่านั้นเอง เข้ามาสู่วัดพระเชตวัน นั่งประทับอยู่ที่หน้ามูลพระคันธกุฎี เสร็จแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลเกณฑ์โยธาทัพไปถึงหน้าวัดพระเชตวันแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เข้าไปเฝ้าพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทักทายพระเจ้าปเสนทิโกศลแต่เช้าตรู่ว่ามหาบพิตร จะเสด็จไปไหนแต่เช้าตรู่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลบอกว่าหม่อมฉันจะไปจับจอมโจรองคุลิมานพระเจ้าค่ะ โหดร้ายทารุณเหลือเกินบ้านเมืองไม่สงบสุขเพราะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พระพุทธเจ้าก็เลย ขออภัยโทษแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลเพราะพระเจ้าแผ่นดินเป็นประกาศสิทธิ์เป็นกฎหมาย เขาเรียกว่าสมบูรณ์และญาณาสิทธิราชนั่นแหละญาติโยม พระเจ้าแผ่นดินเป็นกฎหมายพูดแล้วเป็นกฎหมายเป็นคำสัตย์คำจริง พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่ามหาบพิตร องคุลิมานเป็นโจรฉกาจฉกรรจ์ฆ่ามนุษย์เป็นอันมาก แต่ถ้าเราตถาคตทรมานให้สิ้นพยศลดมานะละทิฏฐิแล้วมหาบพิตรจะคิดประการใด พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลบอกว่าโอ้ ถ้าพระองค์ ทรมานให้สิ้นพยศลดมานะละทิฏฐิแล้วหม่อมฉันจะอภัยโทษให้พระพุทธเจ้าค่ะเห็นไหมญาติโยม พระพุทธเจ้านี่ขออภัยโทษให้ องคุลิมาน และก็พระเจ้าปเสนทิโกศลอภัยโทษให้องคุลิมานเขาเรียกว่าหมดโทษกันแล้วอาญาแผ่นดิน เนี่ยคนที่จะเข้าบวชต้องว่าณศิลาชปโตสิเธอเป็นอาญาแผ่นดินไหม โทษทางพระราชามีไหม นะไม่มีต้องว่านัตถิพันเตนะเวลาถามปัญหาคนที่จะบวช องคุลิมานเมื่อพ้นอภัยโทษแล้วพระพุทธเจ้าก็ถามไปว่ามหาบพิตรถ้าองคุลิมานออกบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว มหาบพิตรจะคิดประการใด โอ้ถ้าองคุลิมานได้ออกบวชในศาสนาหม่อมฉันจะเป็นโยมอุปถากพระพุทธเจ้าค่ะ เห็นไหม ตอนนี้หมดแล้วโยม เมื่อองคุลิมานได้พ้นโทษหมดอภัยโทษเข้าบวชในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ถามไปว่ามหาบพิตรถ้าคิดว่าองคุลิมานอยู่บริเวณวัดเชตวันแล้วมหาบพิตรจะคิดประการใด พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตรัสเลยว่าถ้าองคุลิมานอยู่บริเวณนี้หม่อมฉันจะจับทันทีพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า มหาบพิตรบัดนี้องคุลิมานนั่งอยู่เบื้องหลังเราตถาคต เท่านั้นองค์พระเจ้าปเสนทิโกศลถอยไม่เป็นท่ากลัว องคุลิมานอยู่ นี่เห็นไหมญาติโยม รู้จักการให้ผู้นำผู้บริหารผู้ปกครองแผ่นดิน รู้จักให้อภัย ดูที่โทษถึง มีโทษถึงประหารชีวิตแต่ผู้มีศักดิ์ขีไปการันตีอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปรับรององคุลิมาน ให้กลับใจพระเจ้าปเสนทิโกศลให้อภัย ให้ความไม่เป็นภัย แก่ องคุลิมาน เหมือนพระเจ้าแผ่นดินครั้งหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นพระเจ้าแผ่นดินโหดร้ายทารุณเกิดโทสะจริตไม่พอใจก็สั่งโทษประหารเฆี่ยนตีฆ่า แต่เกิดพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นตายโอ้ยนายทวารบาลคือคนรักษาประตูวัง ร้องไห้เสียใจ ท่านปุโรหิตก็เลยถามเพราะว่าอยู่รับใช้พระเจ้าแผ่นดินมานานเป็นคนรักษาประตูบ้านประตูเมือง ท่านอย่าเศร้าโศกไปเลย พระเจ้าแผ่นดินตายก็ไปตามวาระตามกรรมของท่านแล้วท่านอย่าร้องไห้เสียใจไปเลย ปุโรหิตท่านว่าไงผมไม่ได้ร้องไห้เสียดายเพราะพระเจ้าแผ่นดินตายหรอกผมกลัวว่าพระเจ้าแผ่นดินที่ตายไปแล้วจะกลับฟื้นคืนมาพระพุทธเจ้าข้าว่างั้น เนี่ยญาติโยม ไอ้ความไม่รู้จักให้อภัยมันมีโทษมีภัย เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆที่เข้ามาบวชในเทศกาลปิดเทอมภาคฤดู จะบวชพระบวชเณร การเข้ามาบวชเนี่ยเราต้องรู้จักให้การให้เนี่ยคือให้ความไม่มีภัย ให้อภัยไม่ถือโทษ แต่ก็แปลกดีนะญาติโยมนะคนถ้าเกิดว่าเข้ามาบวชในศาสนาแล้วคนที่มีหนี้มีสินเคยทำกรรมก่อทะเลาะเบาะแว้ง พอไปขอขมาลาโทษพอบอกว่าคนนี้จะออกบวชเท่านั้นเอง คนทั้งหลายจะยกมืออนุโมทนาท่วมหัวเลย โอ้ดีสาธุอภัยโทษให้ มีหนี้มีสินก็ยกให้อภัยโทษให้ คนที่มีหนี้มีโทษถึงจะ ต้องประหารชีวิตถ้ารู้จัก คิดว่าจะออกบวชตอบสนองบุญคุณได้ท่านยังยกอภัยโทษให้ เพราะฉะนั้นการรู้จักให้เนี่ย ให้อภัย ความเป็นผู้มีน้ำใจ รู้จักให้อภัยให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ความอนุเคราะห์อ้าวอย่างสามเณรของเรา ที่บวชใหม่ สมมติว่าองค์หนึ่งท่านตื่นไม่ทัน เราก็ช่วยอนุเคราะห์ให้โอกาสแก่ น้องๆเป็นเพื่อนเรา ไปค่อยปลุกค่อยลุกพยองเอาถึงเวลาแล้วครับตื่นได้แล้วครับช่วยกันนี่ให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาเราต้องเป็นกัลยาณมิตรใช่ไหมเป็นกัลยาณมิตรกันให้โอกาสแก่เขาเพราะเขาไม่เคยตื่นดึกตื่นเช้า เพราะคนที่เข้ามาบวชในศาสนานี่ต้องขยันหมั่นเพียรตื่นดึกลุกแต่เช้าเราจะได้ปฏิบัติกิจไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เมื่อคนไม่เคยเขาก็จะไม่รู้เมื่อเรารู้ก็ให้โอกาสแก่เขานี่ให้โยมให้โอกาสแก่เขาเขาจะได้มีโอกาสได้สร้างความดี ให้โอกาส แล้วเวลาไปไหน เราก็ต้องมีน้ำใจ น้ำใจคือความสามัคคี ความสามัคคีนะมันเป็นจุดหมาย บั้นปลายแห่งความสงบสุขร่มเย็น พระพุทธ